สวัสดีพี่สุผู้สุขคนครับผม ตอนนี้แอดก็ได้เดินทางมาหอดบ้านพ่อวิชัย ที่มาตามแนวทางของพ่อวิชัยกันต่อเนาะพี่น้องเนาะว่าพ่อวิชัยเฮาสิเน้นย้ำให้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วงวดวันที่1หันกะคือเข้า03เต็มๆเข้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าพ่อเพิ่นเขียนให้เลข3ตัวกะ503บัดพ่อมาให้เลข2ตัวกับ พ่อวิชัยก็ไม่เขียนให้30แต่พ่อเพิ่นก็บอกว่ากลับนำ กะเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ เนาะเข้าไปรับไปส้มไปเบิ่งแนวทางนำกันว่าวันที่16มีนาคม2567
พอเนาะเขาเนาะ
3003ก็ถือว่าเขา
โมแมน เลข3ตัวนั่นพ่อเพิ่นเขียนให้503
เออ
มันออก 603
บัด
มันออก 603แล้วพอ
มันออก 603บัดนี้บัดพ่อมาเขียนเลข2ตัวแล้วไปเขียน30แต่เพิ่นก็บอกกลับดิล่ะ
เออ
บอกกลับโอ้พ่อบอกกลับ
ครับ
ใช้อันเก่าน่ะ
เลยมา
อันเก่า
เท่านี้ไปหาหน้าเมื่อเรียกว่ากันนะ
เก่ามี
ครับผม
ก็เลยว่าตัวนี้หนักเสียถือเอาแน่วางซี่บอกก็เล่าน่ะ
ครับผม
วงกลมให้ 30
ที่ลองเบิ้ง วางที่หน้าบ่ล่ะ
เอาพี่น้องที่ครับงวดที่งวดประจำวันที่
มาเรียงมาถูกดู
วันที่16
16นะฮะ16มีนา ยังว่านฟื้นจากสลบเลยพี่น้อง
บ่ผิดบ่ถูกอยู่นี่ติ
ว่าพี่ว่าถือ
ตายก็ยอมเลยถามบอกแล้วไหมยังอยู่หัวยังอยู่
มาแล้วนะไปนั่งเฝ้าเขาชอยตอนช่วงขาตัดหัว
เอามามันได้เขียนให้ว่า03
ผมไม่ได้มาของหนึ่งพอ
เอาบ่ได้มาเลย
ฮะ
ก็ว่ามาแล้วสิไปผ่าตัดเมื่อวันที่15คือว่า
โอ้ก่อนเนาะ
มาอีนี่ล่ะ จำได้อยู่เขียนให้อีนี่ล่ะ
มันเขียนให้อยู่บ่
บ่เขียนให้เลยก็เลขอันเก่าเนาะผู้ใดมาเอาก็เลขอันเก่าจ้ะ
ครับผมโอ้แสดงว่าผมไม่ได้สรุปผม มือพามือที่16พอดีมือเด็กออก
นั่นล่ะเมื่อเลขออกสิพากันจังซี่บ่
ครับผม แม่นแม่นพ่อแม่น แสดงว่า <coughs> พ่อเขียนให้อยู่ซั่น
เลยถามหากัน
ครับ เอาวันนี้พ่อเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อวันนี้
โอ้คันหนังสือมามันบ่ได้เฮ็ดยากเลยล่ะ
ฮะ
มันก็เข้ามาตัวเฮาเฮ็ดนี่ล่ะหนังสือ
นี่หลักฐาน
โอ้มันเข้ากันเลยบ่พ่อ
นี่หลักฐานของพ่อเรื่องเลข3ตัวนั่น
ครับพี่น้องพี่
นี่
มัน
เบิ่งหลักฐานกันเลยพี่น้อง
เขียนให้กันอยู่ทงหน้า
อัน นี้ก็ลายมือพ่อเพิ่นเองนั่นนี่
บ้านนี้ มันได้ตัวเก่าเลขกันเพราะว่าตัวนี้มันได้ตัวเก่าดิ
ครับผม
มันตก3มันก็บ่
ตกสามคนเก่างวดนี้ก็ได้
มันตก3ตัว
ครับผม
มันก็03นี่ตะกี้มันก็ออก63นี่
ครับ
63ก็มาหา
นี่ดิ ก็ลายมือพ่อเพิ่นเอง
แต่ว่าตัวนี้มันบ่ใครเข้าดอกเขาก็มั่นใจว่ามันเข้าเรื่องนึงมันบ่หลายตัวดอก วิ่งได้วิ่งที่บ้านนี้ก็มันก็ว่าหลายตัว
อันนี้งวดที่เดียวได้พี่น้องเด้อนี่งวดที่ผ่านมา
ครับหลักฐานนะครับ
ครับ 503
หลักฐานเก่าที่
ซึ่งพ่อก็ได้เขียนให้อยู่แต่ว่าแอร์ก็จำไม่ได้เพราะว่า ก็ลุงก็ลืมไป
บ่เว้ากันจังซี่ว่าไปหาหม่องอื่นมามันแน่ๆมาเอาใส่ของเฮาสิแหม
ครับผม
อืม
มันสิมีบ่สินะเว้ากันว่าเสียว่าจะซื้อเสียหลายเติมสินะ
ครับผม
งวดนี้เฮามันเจ็ดจังซี่
ครับคนนี้มันเจ็ด
เฮามันเจ็ดเด้
ครับ
บ้านนี้ตัวท้ายมันสิมี4มี3มี6ตัวท้ายมันน่ะ
ครับ
บ้านมี4มี3นี่บ่ตัวใดก็ตัวหนึงนี่สิมาอยู่ท้ายจังซี่นะ
ครับ
มันเป็นซั่นเด้
วันนี้งวดนี้ถ้าพ่อให้วิ่ง บนล่างบนล่างหรือบนล่างหรือพ่อ
ก็คือเก่าหั่นล่ะ
ร่วมบนล่างหรือเปล่า
มันสิร้อยเหลี่ยมมันสิผิดยากอยู่นี่เลยออกมาให้เบิ่งเลยนะ
เพื่อความอยากทำได้กันพี่น้องที่ ครับ คือเพื่อความแน่ใจได้พี่น้องเนอะตำราพ่อต้องค้นมา ให้พี่น้องที่ได้เบิ่งนำกัน
มันสิผิดยากที่สุด แต่ของมาตายว่าได้เสียเงินมีแต่ผู้อื่นได้ไหม
ว่า
อืม
ไปมาสั่น
ผู้ไทยบ่ได้เงินบ่ซื้อเทื่อ
บ่ไอ้บ่เฮามันก็เราก็เรียกนี่สมมติว่ามันออก59กับอัน34จังซี่
ครับ
นะ มันสั่นล่ะ นี่ตัวมันเดินนี่มันก็ไม่เท่านี้
โอ้ตัวมันเดินวันนี้บ่พ่อ
บ่งวดนั้นมันออก 59กับ34นั่น
งวดเก่างวดเก่า
มันก็มีเท่านั้นนี่แหละก็มาถือตัว59ฮะก็ มือหนึ่ง
ครับผม
ตัว34เขียนไว้ผมบ่ได้ซื้อจังซี่นะ
ครับผม
บาดนี้ ตัวนี้มันงวดมันหนึ่งหันน้อยเนาะ
ครับผม
มันจะผิดยากที่สุด
เขาคงงวดเลยว่ะ
มันเข้าคู่งวดเด้ นี่มันเข้าคู่งวดนี่ มันออก03จังซี่ก็มันออก09จังซี่ มันก็มีอยู่ตลอด
ครับ
มันพลาดยากอยู่ดอก
วันนี้งวดนี้มีตัวใดพอ
ว่านี่ อันนี้
3 4 6
สองตัวนี่แหละสำคัญที่สุด ตัว4กับตัว6
ครับ
มัน
3 4 6
ตัว4กับตัว6นี่สำคัญที่สุดโดยมากมันจะเข้าตัวนี้ดิสองตัวนี้ดิ
ครับผม เอาวันนี้ถ้าพ่อให้จับวันนี้จับ
บ้านเขาจับมันชี้เขาจับ74กับ73 76กันดิ
บนเนาะพ่อเฉพาะบน
บน
ฮะ ถ้าให้วิ่งวิ่งตัวไหนพ่อ
เขียนเอา มันก็วิ่งเจ็ดแล้วเนาะ
วิ่งบน7ด้วยพี่น้องที่
เจ็ด
7นะครับ
บนล่างก็แล้วที่ซื้อไปแต่ว่า
วันนี้7ตัวใดพ่อ
ฮะ
73 74
73 74 76
73 74 76แล้วพ่อเนาะ ครับผม
นี่ละให้เดินซุ่มให้เดินซุ่มนี่นักบนล่างกับซ้ำเลยมากมันสิออก
เอาฟังนำท่านบ่ได้พันได้จดจักตัว อันนี้พ่อเพิ่นให้เป็นบนล่างบ่
ว่าเพิ่นให้บนกันแต่ว่าพี่น้องจะเอาไปลงล่างก็ได้ แต่ว่าพ่อให้เน้นบน
กันบนมาล่างเลยนะ
อันใช่ละตัวใดแน่ล่ะ73บ่
3 74
73 74 76
อันนี้บนเนาะพ่อเนาะ
บ
บนวิ่ง
สร้างมันแต่ว่า
บนวิ่ง 7
เขาเป็นบนนั่นละ
บนวิ่ง7นั่นเนาะพ่อ
ถ้าให้ FC หนักสิหนักตัวใดพ่อ
หนักเลยให้หนักตัว74
ตัว74ที่พ่อโอ้พี่น้อง FC ครับ
ให้หนักตัว74
เดี๋ยวพ่อบ่ซูน
ให้มันเป็น8นี่หลักร้อย
พ่อบ่ซูนฟังใน73บ่
แต่มันเป็น8 74
โอ้73 74
หลักร้อย
โอ้7 73 74
76เลขพศ
นี่ตัวนี้กัน
76
76
เขาก็ว่าเก้ามันต้องเก้าตัวนี้มันสิอยู่ล่างคงขึ้นห้องบ่มันสิอยู่ท้ายสินะเนี่ย
ครับผม
มันไปซื้อว่าได้เลยตัวนี้
เอาวันนี้ถ้าให้วิ่งล่างพ่อจะวิ่งตัวใดพ่อกัน
มันก็มี14 16ตัวหนึ่ง
เอาวิ่งล่างนะครับเพื่อให้วิ่ง
14
วิ่งติดซี่เนาะพ่อ
16
บ่ว่าที่วิ่งนะ
วิ่งหนึ่งแล้ว
วิ่งหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
เลือกล่างนะได้แม่นแล้ว
14
16
16
นั่นละนักกว่า16
สองคู่เท่านี้บ่พ่อโอ้พี่น้องที่บาทที่นี่นะครับ
ให้นักเท่านี้
ครับผม
บ่ว่าสิ
แข่งกันเลยพี่น้องแข่งกันเลยนะครับ
14 16บ่พ่อ
14 16
ครับ
หันศูนย์มาซื้อ06ตัวเดียว
ครับผมน่าเอาบัตรนี้นี่
14
เบิ่งกันบัตรนี้พี่น้องที่
เออเบิ่งกัน
พ่อเน้นให้พ่อ
มันมีหลักฐานอยู่เฮาเฮ็ดไว้พร้อมเห็นบ่ครับบ่ล่ะเฮาเฮ็ดไว้อยู่ที่ห้อง
ครับ
อือ
พ่อให้นักบนคือเลขวิ่งคือ7นะพี่น้องที่เลขวิ่งคือ7
ให้เป็น74
วิ่ง73 74 76นักคือ74หลักร้อยของพ่อเอา8ใส่มาใส่
8ใส่
874นะครับเอาส่วนล่างพ่อให้วิ่งหนึ่งแข่งๆกันได้พี่น้อง
ให้ซื้อ16ตัวหนัก
16ตัวหนัก
16
คือเน้นสุดๆแล้วพ่อนี่
เออนั่นละตัวเน้นมัน16
ครับผมโอ้
เดี๋ยวว่าเฮาเฮ็ดได้หนึ่งเด้เห็นบ่
ครับ
เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
ครับผมอ่ะขอแต้มผ่านตัว
มันออกมาแล้วสินะ
งวดวันที่ 16 มีนาคม
16
2567ได้อพี่น้องเนาะพ่อวิชัยล้านแตก บนวิ่ง7ตัวเดียว ครับมี73 74 76เน้นที่74โอ้เด็กสามหางนึงพี่น้อง
ครับผมเนาะ
เลขสามหาง
กับอะไรบนล่าง บนล่างนี่วิ่ง1 1 4 1 6
ครับ
เน้น
ให้นัก16
ครับศูนย์ที่ว่าเนี่ยศูนย์คัน
นักเรื่องของเราเนาะ
ให้นัก
ศูนย์มา
16ตัวซีตัวซีมันสิไปติดบนกระซ้างมันสิติดหยังกระซ้างมันแค่ว่าให้นักตัว06อีกล่าง
ครับ หลักร้อยคือ8
16
อ่ะคุณพ่อมั่นใจเนาะพ่อว่าเดี๋ยวเนาะมั่นใจ
ก็มันทำเก่าล่ะมาใส่
ครับผม
มันซ้ำเก่า
น้ำได้กับมันบ่ได้เฮ็ดไปใส่เรียกเขาเฮ็ดจังซี่เนาะ
มา ไทยอะไรพ่อกับมั่นใจนั่นเนาะมันเข้า
ครับ
เขาเฮ็ดปั๊บแล้วมันสิเอาหนังสือมานี่
ตลอด ครับผม
มันเข้ากับมาเฮาสินะก็
ครับโอ้วันนี้ก็เข้า
เฮาสิมันดิ
ครับ
หันเชื่อว่าเฮาเฮ็ดแล้วหนังสือมันไปคนละตัวมันก็เฮ็ดให้น่ายากมันบ่
ครับผมอันนี้มันมาตัวเดียวกัน
ซั่นนะ มันมาตัวเดียวกัน
ครับอ่ะพ่อมั่นใจ
มาตัวเดียวกัน
มั่นใจ
แล้วครับเอาขอบคุณคุณพ่ออะไรครับผม
ครับผม
มาตัวเดียว
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อบนวิ่ง7จับคู่ก็มี73
เจ็ด
ตรงพี่น้องบ้านเนี่ย
74 76ล่างวิ่ง
ครับจับหน้าจอไว้พี่น้องครับชอบ
1 จับคู่
คือมาตัวเดียว
ก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ
1416
ครับพอไม่ใช่งวดที่ผ่านมากับเขาคือเห็นน้ำกันนั่นน่ะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนี่ยครับเนาะช่อง
แต่ว่าสิจับคู่ถือบ่ ที่
พ่อเพิ่นว่า
ใหม่ พ่อแต้มคนเดิมนะครับ
เอา
ขอฝากติดตามไว้นำนะพี่น้องเด้อ ให้สุขๆมันๆให้เฮงๆรวยๆกันทุกคน ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พอกันอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผ
แหลมไทยน้ำหมูไป
ม
สวัสดีครับผม
หวัดดีหวัดดี
พี่น้องเบิ่งความใส่ฟันนี่ตัวได้งวดนี่
พ่อ เพิ่นว่าถ้าศูนย์มาเป็นศูนย์เป็น60ได้นี่ ตัว70ได้พ่อ ตัว 70นั่นนี่
ตัวเก็ดศูนย์กับมาได้กันแต่ว่า
ตัว 70กับมาได้ที่เพราะว่าพ่อให้ผม
มันแค่ว่าเลขอยู่นี่มัน
พี่น้องเบิ่งเลขพ่อวิชัยได้พี่น้อง
ตัวเก็ดมันสิบ่อยู่ท้าย
พ่อวิชัยล้านแตกนะครับเนาะ
ตัวเก็ดเนี่ยมันสิเป็นหลักสิบดิ
พ่อก็สังเกตสูตรของพ่อนำหยัง
สำหรับเลขวิ่งครับพ่อ
เอาสูตรห้องมา
ฟัน
เอาอันของพ่อ0กับ7มันหูขี้หัวกันอยู่
ฟันเจ็ดตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียว
จังไหนก็มาเลยงวดนี้ชนกันกับสำนักไงคือกันโอ้โทษโทษโทษ
เดี๋ยวจะมาเนาะ
เห็นเลขสะดุดเลยเนาะครับพี่น้องติดตามเนาะครับเนาะพี่น้องก็จะรู้ว่าครับผม
นี่ละหันเอาหนังสือตัวนี้มา
เรียก
นี่นี่
3
เอาพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเรื่องของพ่อวิชัยลานแตก
8 เก่าดีเด้
บนวิ่ง7 จับคู่ก็มี
อันนี้ส่วนปลายได้พี่น้องส่วนหลายๆจอดไปอีกหมองนึง
73 74 76 เน้นที่74หลักร้อยคือ8ได้อพี่น้องหลักร้อย8ส่วนล่างวิ่ง1จับคู่ก็มี1416เน้น16ถ้า0มาพ่อเพิ่นว่าเป็น6070นะพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม
อ๋อถ้า0มา60 70หมายถึงบนเลยเนาะ
70 มาเลยบ่70
บ่70จังไดพ่อจะมาตัวเด้
70มันขึ้นไก่แต่มันเป็น06หลายกว่า
นั่น
นี่สร้างว่าเนาะป่านนี้
เอ้า
06กับมาเข่าครับ
มันเสียเฮาวานมาดิ
เข่ากับพอเตรียมคือเขา 06กับว่าได้หนีไปใส่เดียวกันนี่ก็มาเข่ากับเหล็กได้ง่ายเน้นอยู่บ่แม่นบ่
ที่ว่าก็ได้ ได้ยินบ่
แคปหน้าจอด้วยครับเด้อ
มันออก 73ตัวนี้
แคปหน้าจอตามนี้แหละครับผมนี่
มันสิหักออกเดียวเฮาซื้อ74หลายมันบ่
ครับ
พี่น้องอย่าลืมนะครับผม
มองดี
กับว่าหลายตัวพี่น้อง
โชคๆมันๆเรื่อยๆเฮี้ยงสุผู้สุขวันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
หันออก 73นี่หักออกเฮาซื้อ 74 หลาย
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ครับ